สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพอดแคสต์ช่อง MaiTimetoRead อีกเหมือนเดิมนะคะ โดยในวิดีโอพอดแคสต์นี้นะคะ ใหม่ได้เลือกหนังสือมาหนึ่งเล่มค่ะ ซึ่ง ในวันนี้เนี่ยก็จะมาสรุปเล่มนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ แบบสั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะคะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย เล่มนั้นก็คือ Brain Power ค่ะ หรือว่าคู่มือสมองดีของพี่หนูดีวนิสาเรสค่ะ ซึ่งเนื้อหาในเล่มนะคะ จะเป็นกึ่งๆ สมุดจด Organizer หรือว่าสมุดจดบันทึกนะคะ แล้วก็จะเป็นหนังสือแนวจิตวิทยาพัฒนาตัวเองด้วยหรือว่า Self Help ซึ่งในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันที่สองมกราคมเนี่ย หลายๆคนอาจจะตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตนะคะ ที่จะต้องทำภายในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หรือว่าภายในเดือนมกราคมที่กำลังอยู่ณตอนนี้เลยค่ะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ และสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของแต่ละคนได้ด้วยค่ะ มาดูกันที่เดือนแรกกันค่ะ เดือนที่หนึ่งนะคะ เดือนมกราคมหรือว่า January เดือนนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายใหม่ให้ชีวิต ซึ่งการตั้งเป้าหมายนะคะ หรือการวางแผนล่วงหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สมองต้องการเป็นอย่างมาก เพราะจะทำให้สมองรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะได้เตรียมการและป้องกันเหตุได้ ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ย จะทำหรือไม่ทำก็ได้เนี่ย จึงมีความทรงพลังแล้วก็มีอานุภาพอย่างมากเลย แล้วก็มีผลอย่างมากกับชีวิตของเราค่ะ และเมื่อเราเขียนสิ่งที่เราคิดออกมาเนี่ย บนกระดาษนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะพิมพ์บนแล็ปท็อปก็ได้ เมื่อเราได้นำความคิดของเราเนี่ยมาสู่สิ่งที่มองเห็นได้นะคะ สมองจะคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยที่เราเขียนลงไปเนี่ยเป็นความจริง แล้วนอกจากนั้นเนี่ยสมองก็จะคิดหาทางเพื่อให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเป็นความจริงให้ได้ ซึ่งในบทนี้ก็จะมี คำถามพื้นฐานอยู่เก้าข้อนะคะ ลองให้ทุกคนเนี่ยเอาไปถามตัวเองดูง่ายๆนะคะ ซึ่ง แต่ละข้อเนี่ยก็มี ความ เป็นสากลนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขที่สุด ข้อสองค่ะ อะไรที่เราทำแล้วรู้สึกชีวิตมีความหมายที่สุด อิ่มเต็มในใจที่สุด ชื่นใจที่สุด ข้อสามค่ะ อะไรที่เราทำแล้วหาเลี้ยงตัวเองได้ มีเงินเหลือพอมาสะสม ลงทุนไว้ในยามฉุกเฉินหรือชรา ข้อสี่ค่ะ เราชอบใช้ชีวิตแบบไหน ชอบอยู่กับที่หรือชอบเดินทาง ข้อห้าค่ะ เราชอบอยู่เมืองใหญ่หรือเมืองเล็ก ข้อหกค่ะ เราอยากมีชีวิตครอบครัวแบบไหน ข้อเจ็ดนะคะ เราอยากมีรายได้เท่าไหร่ ข้อแปดค่ะ เราชอบทำงานกับข้อมูลหรือว่าชอบทำงานกับคน ในที่นี้หมายถึงว่าชอบทำงานกับข้อมูลหรือว่าชอบอยู่กับคนนะคะ ข้อเก้านะคะ ข้อสุดท้าย เราชอบทำอะไรเป็นงานอดิเรกที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการหารายได้ หลายๆคนนะคะอาจจะมีคำตอบของตัวเองในใจกันอยู่แล้วเนาะซึ่งคำตอบต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีทางเหมือนกันนะคะก็ลอกคำตอบของตัวเองของแต่ละคนไม่ได้เนาะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้คำตอบของตัวเองมาแล้วก็เอามานั่งลองคิดประมวลผลดูนะคะว่าเราอยากได้ชีวิตแบบไหนกันแน่ที่เป็นชีวิตของเราเองจริงๆมาต่อกันที่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะหรือ February นะคะเดือนนี้จะเกี่ยวกับการจัดการเวลาซึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นจัดการเวลาได้ก็จัดการได้ทั้งชีวิตหรือว่า time management หนึ่งในสิ่งที่แบ่งคนทั้งโลกออกจากกันได้ค่อนข้างเด็ดขาดก็คือความสามารถในการรับมือกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวันของเขานะคะ ซึ่ง อันนี้จะมีทั้งหมด หก เทคนิคนะคะที่จะทำให้เรื่องการวางแผนการทำภารกิจต่างๆของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น จะมีข้อที่หนึ่งค่ะให้วางแผนนะคะ อาจจะเป็นการพกสมุด organizer นะคะหรือที่เขียนลำดับงานต่างๆลงไป เพื่อให้เราเนี่ยรู้ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเรามีอะไรที่ต้องทำบ้าง ข้อสองค่ะจัดลำดับความสำคัญของงานถ้าใครมีสิ่งที่ต้องทำเยอะนะคะก็อาจจะเขียนเรียงมา หนึ่งถึงห้า หรือถ้าใครมีเยอะกว่านั้นก็เขียนลงมา หนึ่งถึงสิบ ก็ได้ค่ะ ข้อสามค่ะอย่าไว้ใจเทคโนโลยีให้จดทุกอย่างลงสมุดหรือไม่ลงกระดาษนะคะ ข้อสี่ตื่นมาตอนเช้าให้เลือกทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนอย่าเลือกงานที่ชอบที่สุดก่อนอันนี้จะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะชื่อ Eat That Frog ของ Brian Tracy นะคะที่กล่าวถึงว่าในแต่ละวันเนี่ยเราทุกคนต่างมีงานที่เราไม่อยากทำแต่มีผลสำเร็จมี ส่งผลมหาศาลกับความสำเร็จของเราหรือว่าความ ประสบความสำเร็จของเรานะคะซึ่ง งานนั้นแหละจะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะประสบความสำเร็จได้มากแค่ไหนนะคะ ต่อไปค่ะข้อห้าให้พลังงานกับงานจำนวนน้อยที่สำคัญมากต่อความสำเร็จของเรา ต่อไปค่ะข้อหกข้อนี้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวนะคะแต่จริงๆแล้วก็เกี่ยวเหมือนกันก็คือการนอนหลับให้เต็มอิ่มออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพทุกวัน และทั้งหมดหกข้อนี้นะคะเมื่อเรานำมาปฏิบัติรวมกันเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยได้เสร็จเร็วกว่าเวลาที่ร่างกายของเราไม่พร้อม และนี่ก็เป็นหกเทคนิคในการบริหารจัดการเวลาในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ต่อไปค่ะมาถึงเดือนมีนาคมนะคะ March นั่นเองเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการจัดระเบียบบ้านนะคะจัดระเบียบสมองหรือว่า declutter สมองของเรานะคะจะทำงานได้ดีเมื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่โล่งๆปลอดโปร่งนะคะสบายๆซึ่งการดูแลพื้นที่รอบตัวเราให้มีความสะอาดเรียบร้อยตลอดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำให้เป็นระเบียบนะคะเป็นความท้าทายประจำวันตลอดชีวิตของเราเลยซึ่งมันเป็นจะเป็นงานที่ไม่มีวันจบสิ้นนะคะเป็นความท้าทายในชีวิตประจำวันของเรา หรือไม่ก็อาจจะติดคำคมต่างๆเพื่อกระตุ้นความคิดก็ได้ค่ะจะทำให้เราเนี่ยกระเตื้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา และการติดคำคมนะคะ ก็ส่งผลให้รู้สึกให้สมองรู้สึกสดชื่นได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เดือนเมษายน เดือน April นะคะ จะเป็นการเป็นเดือนแห่งการฟื้นฟูความจำหรือว่า Memory Month เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าความจำเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบ แล้วก็ทำงานอย่างไรบ้าง ความจำนะคะจะมีความจำสำหรับเรื่องราว หรือว่า episodic memory ต่อไปค่ะจะเป็นความจำเกี่ยวกับรายละเอียดข้อมูลต่างๆในโลก หรือว่า semantic memory ต่อไปค่ะ ความจำผ่านการทำตามขั้นตอนหรือว่า procedural memory และสิ่งที่มีผลโดยตรงต่อความจำก็มีอารมณ์นะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของสมาธิ แล้วก็จะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจหรือเป้าหมาย แล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายค่ะว่าพร้อมหรือเปล่า ต่อไปค่ะจะเป็นเดือนที่ห้านะคะ เดือนพฤษภาคมหรือว่าเดือนเมษ เดือนนี้เราจะมาเรียนรู้อาหารสมองกันค่ะ หรือว่า brain food อาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ในทุกมื้อในทุกวันเลยเนี่ย จะมีผลอย่างมากกับการทำงานของสมองของเราเลย ตลอดทั้งชีวิตของเรา เพราะอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นองค์ประกอบทางเคมีที่เรามองไม่เห็นนะคะ แล้วแต่ทรงอานุภาพอย่างมาก ทำให้เราสามารถตื่นตัวในระหว่างวันได้ หรือว่าง่วงในระหว่างวันได้นะคะ ต่อไปค่ะ เดือนที่หกนะคะ ซึ่งเป็นเดือนมิถุนายน เดือนนี้จะมีชื่อเดือนว่าสร้างชีวิตใหม่ให้โชคดี หรือว่า Lucky Life นั่นเอง ซึ่งในโลกนี้นะคะ จะแบ่งคนออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือคนที่โชคดีแล้วก็คนที่โชคร้าย แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่โชคดีก็จะโชคดีไปตลอดชีวิต หรือว่าคนคนกลุ่มโชคร้าย ถ้าโชคร้ายก็จะโชคร้ายไปตลอดชีวิต ซึ่งไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ แต่นิสัยเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะที่สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีได้เนี่ย สามารถฝึกกันได้ โดยเริ่มต้นจากความคิดก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในการที่ถ้ามีถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆขึ้นมาเนี่ย ให้เราลองมองเหตุการณ์ร้ายๆนั้นก่อนว่าสิ่งที่อาจจะร้ายที่สุดหรือว่าสิ่งที่อาจจะแย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะสำหรับคนโชคร้ายนะคะ ถ้าสมมติว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย อย่างเช่น วิ่งตกบันไดข้อเท้าหักนะคะ ถ้าคนโชคร้ายเนี่ยอาจจะถือว่าโชคร้ายมาก เพราะต้องใส่เฝือกลำบากไปอีกหลายสัปดาห์เลย แต่ถ้าคนนั้นเนี่ยเป็นคนโชคดีนะคะ อาจจะบอกว่าการตกบันไดหรือว่าข้อเท้าหักจากการตกบันไดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่โชคดีก็ได้ เพราะถ้าโชคร้ายกว่านั้นเนี่ยเขาอาจจะตกลงมาแล้วเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิต หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกว่านั้นเกิดขึ้นกับเขาก็ได้ ซึ่งวิธีการฝึกความคิดให้เราคิดไปทางแง่ร้ายที่สุดก่อนเนี่ยสามารถฝึกฝนกันได้นะคะ โดยเป็นเรื่องของการเริ่มวิธีคิดในสมองนั่นเอง โดยเราอาจจะต้องเริ่มคิดในเหตุการณ์ที่ร้ายที่สุดเอาไว้ก่อน เมื่อมีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงเกิดขึ้นกับเรานะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นการฝึกวิธีคิดเหมือนกัน ต่อไปค่ะ จะเป็นเดือนที่เจ็ดนะคะ เดือนกรกฎาคม เดือนนี้จะเกี่ยวกับการอ่านนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่ใหม่ชอบมาก ก็คือการอ่านให้เร็วขึ้น หรือว่า speed reading นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะบางคนอาจจะบอกว่า sprint reading เนาะ ในการอ่านเร็วนะคะ มี ห้า ขั้นตอนง่ายๆที่เราสามารถนำไปใช้เป็น ขั้นตอนในการอ่านได้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา ข้อหนึ่งค่ะ ให้เราตั้งเป้าหมายก่อนว่าจะอ่านเพื่ออะไร ข้อสองนะคะ ดูหัวข้อให้ติดตา ข้อสามค่ะ มองผ่านก่อนอ่านเนื้อหา ข้อสี่นะคะ เจาะลึกข้อมูลที่ไม่รู้ แล้วก็ข้อห้าค่ะ อ่านได้สบายตามที่ใจต้องการ ซึ่ง ในการอ่านเร็วเนี่ยนะคะ ใหม่ก็ยอมรับว่าเคยลงคอร์สเรียนของคุณรอนไวท์นะคะ ซึ่งเป็นแชมป์ความจำนะคะของอเมริกา ไม่แน่ใจว่ากี่สมัยเพียงแต่ว่าใหม่ลงเรียนคอร์สออนไลน์ของเขาเนี่ย ก็รู้สึกว่า มีประโยชน์นะคะ เพียงแต่ว่าบางเทคนิคเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึก ซึ่งคอร์สออนไลน์ของเขาเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็เขาก็บอกวิธีแก้อยู่เพียงแต่ว่ามันต้องฝึกเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง การอ่านเร็วเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของคนที่มีความสามารถสูงเท่านั้น แต่เป็นเรื่องที่สามารถเป็นไปได้แล้วก็ฝึกกันได้นะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกสักนิดหนึ่ง ต่อไปค่ะจะเป็นเดือนที่แปดแล้วค่ะ เดือนสิงหาคมนั่นเองหรือว่าออกัสนะคะ ซึ่งเดือนนี้จะเป็นเดือนของการออกกำลังกาย เดือนแห่งการออกกำลังกาย ออกกำลังสมอง หรือว่า exercise your brain ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ สรีระของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่งนานๆ หรือว่าไม่ไม่ได้ขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวอะไรเลย เพราะร่างกายของเราถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหวนะคะ ถ้าเราไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเนี่ย เราอาจจะถามตัวเองว่าเรามีเวลา สามสิบ นาทีต่อวันให้ชีวิตไหม ถ้าเราเปลี่ยนความคิดใหม่นี้ได้นะคะ กลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยสามารถไปออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นเนี่ย โดยอาจจะใช้เวลาประมาณวันละ สามสิบ นาที หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะเป็นวันละหนึ่งชั่วโมง ซึ่งจะยอดเยี่ยมมาก ให้เริ่มตั้งต้นเวลาไปเลยค่ะว่า ปีใหม่นี้ฉันจะเริ่มออกกำลังกายวันเว้นวันก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นวันละ สามสิบ นาทีก็ได้ หรือว่าครึ่งชั่วโมง หรือว่า สี่สิบห้า นาทีก็ได้ เอาที่คุณสะดวกนะคะ และทำ และทำได้อย่างสม่ำเสมอ ต่อไปค่ะ จะเป็นเดือนกันยายน เดือนของการจัดการการเงินนะคะ ซึ่งเดือนนี้จะมีชื่อว่าจัดการเรื่องเงินได้ในหนึ่งเดือน หรือว่า Money Management ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การจัดการการเงินนะคะ ในความคิดของใหม่ สามารถทำได้ทุกเดือนเลย ไม่ ไม่ได้เฉพาะแค่เดือนกันยายนนะคะ เราสามารถวางแผนจัดการการเงินได้ตั้งแต่ต้นปีเลย ตั้งแต่เดือนมกราคมเลย เพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มจัดการการเงินนะตอนนี้เนี่ย เราอาจจะ เดือดร้อนเรื่องการเงินได้นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เขาหมายถึงว่า เมื่อเราได้เงินเดือนมาเนี่ย เราต้องเก็บออมก่อนใช้นะคะ คาถามีอันนึงนะคะ ที่สามารถใช้ได้ผลกับมนุษย์เงินเดือนก็คือต้องเก็บก่อนใช้เท่านั้น ส่วนจะเก็บกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าใช้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากเราศึกษาหาความรู้มีความรู้ด้านการเงินเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย สามารถนำเงินไปลงทุนกับกองทุนรวมหรือว่าหุ้นก็ได้นะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์กว่าการที่นำเงินไปฝากธนาคารเฉยๆ ซึ่งอาจจะได้ดอกเบี้ย ไม่มากนะคะ อาจจะประมาณ ศูนย์จุดสองห้า หรืออาจจะไม่ได้เลยนะคะ ในปัจจุบัน ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยจะต่ำมากๆ ซึ่งหากเราหาความรู้ทางการเงินให้กับตัวเองนะคะ เพื่อให้มีผลตอบแทนให้มากขึ้น หรือว่าจะได้เงินปันผลมากขึ้น เพื่อให้สร้างผลผลิตให้เรามากมายเนี่ย แล้วยิ่งเราหาข้อมูลทางการเงินมาก ถ้าเรารักเงินของเรามากเนี่ย เงินก็จะรักเรานะคะ เราก็อย่าไปกลัวว่าเราจะไม่มีเงินเก็บนะคะ เพราะถ้าคุณเก็บก่อนใช้ยังไงก็จะมีเงินเก็บแน่นอน และอย่าไปกลัวภาษีหรือว่ากังวลว่าเราจะมีเงินไม่พอค่ะ ต่อไปค่ะ เข้าเดือนที่สิบกันแล้ว ซึ่งก็คือเดือนตุลาคม เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนของคนเมืองยุคใหม่ปลูกผักไว้กินเอง หรือว่า slow food at home ซึ่งการเห็น slow food นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าการกินช้าหรือว่าการกินแต่ละคำอย่างช้าๆนะคะ แต่หมายถึงว่าการที่เราเนี่ยได้ลองปลูกอาหารของเราเอง อย่างเช่นที่ใหม่ได้เคยลองทำนะคะ ก็คือจะเป็นการปลูกถั่วงอกเนาะ ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุด หรือว่าการปลูกผักบุ้งเองก็ตามนะคะ ซึ่งก็ขึ้น ไม่ยากนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยปลูกอะไรมาก่อน เพราะใหม่ก็ยังปลูกได้เลยแสดงว่า ทุกคนเนี่ยก็สามารถปลูกได้เช่นกัน ซึ่งอันนี้นะคะจะหมายถึงว่าการที่เราเนี่ยได้เห็นอาหารของเราตั้งแต่ยังเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ โดยโรยเอาไว้เนี่ยค่ะ อาจจะไม่ต้องมาดูแลมากมาย อาจจะรดน้ำบ้างนะคะ ไม่กี่วันก็สามารถเก็บมาได้กินแล้ว ต่อไปค่ะจะเป็นเดือน สิบเอ็ด นะคะ เดือนพฤศจิกายน เดือนนี้จะเป็นเดือนของการฝึกสมาธิค่ะ ฝึกสมาธิให้เวลาคุณภาพสร้างความสุขให้กับตัวเอง หรือว่า time to meditate ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการฝึกสมาธิเนี่ยควรจะเป็น สิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ เพียงแต่ว่า ด้วยความที่เราอาจจะมี เวลาที่จำกัดนะคะในแต่ละวัน ซึ่งอาจจะทำให้ละเลยการฝึกสมาธิไป ซึ่งในปีนี้เนี่ยใหม่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะลองฝึกสมาธิดูบ้างนะคะ วันละประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็โอเคแล้ว สำหรับบางคนนะคะที่อยากลองฝึกสมาธิดูนะคะ ก็สามารถทำได้เลย เพราะมีงานวิจัยหลายงานมากเลยค่ะ ที่บอกว่าคนที่ฝึกสมาธิเนี่ยจะมีความจำดีกว่า มีภูมิคุ้มกันดีกว่า ภูมิต้านทานดีกว่า แล้วก็ทำให้ หลายๆอย่างในร่างกายเนี่ยดีกว่า ดีขึ้นกว่าปกตินะคะ ของอย่างนี้ต้องลองนะคะ ไม่ อย่าเชื่อใครโดยที่ยังไม่ได้ลองทำค่ะ ซึ่งการ ฝึกสมาธิเนี่ยจะเป็นการให้ความสุขกับตัวเองด้วย แล้วก็ให้ความนิ่งกับร่างกายตัวเองนะคะ ได้เป็นเวลาที่เราจะได้อยู่กับตัวเอง ได้ถามเราว่า เราต้องการอะไร ชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่ออะไร ซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ย สิ่งที่จำเป็นในการฝึกเนี่ย จะมีแค่ตัวเรากับสถานที่เงียบๆแค่นั้นเอง ซึ่งการฝึกสมาธินะคะ หลายๆคนอาจจะเป็นการ อยู่นิ่งๆกับตัวเอง หรือการฝึกตามลมหายใจ หรือว่าจะเป็นการเดินจงกรมอะไรก็ได้นะ ซึ่งคุณต้องหาวิธีที่เหมาะสมกับคุณนะคะ แล้วคุณจะทำสิ่งนั้นได้นาน ต่อไปค่ะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วค่ะ ซึ่งเป็นเดือนธันวาคม เดือนแห่งการเฉลิมฉลองชีวิตผ่านการท่องเที่ยว หรือว่า Smart Traveling สำหรับในหัวข้อนี้นะคะ ใหม่อาจจะแนะนำได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วใหม่ก็ไม่ได้ชอบท่องเที่ยวมากเนาะ แต่อาจจะแบบมีไปนอกสถานที่บ้างนะคะ แต่ไม่ได้ชอบท่องเที่ยวแบบต้องไปที่นี่ด้วยที่นั่นด้วย หมายถึงว่า ชีวิตต้องติด หมายถึงว่าชีวิตเนี่ยต้องลงชีพจรต้องลงเท้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอันนั้นเนี่ยเหมือนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเราเนาะ โดยการออกไปนอกประเทศนะคะ จะนอกจากจะฝึกให้เราเนี่ยเป็นคน เข้มแข็งและรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หรือเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้แล้วเนี่ย ยังฝึกให้เราเนี่ยเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ เพราะเวลาที่เราออกนอกประเทศเนี่ย เรื่องทุกอย่างไม่ง่ายแล้ว แล้วก็ไม่หมู่แล้ว และเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย ได้ท้าทายตัวเองด้วย ได้ออกจาก comfort zone หรือว่าออกจากโซนปลอดภัยของเราด้วย ซึ่งในข้อนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแผนไว้แล้วว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ก็ขอให้เตรียมตัวกันให้ดีนะคะ อย่า เอาเป็นว่าอย่าประมาทในการท่องเที่ยวแล้วกันเนาะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ย จะมีตัวเลือกมากมายเลยนะคะ ในการให้เลือกไปเที่ยวในที่ต่างๆ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นรีวิวสรุปเนื้อหาของเล่มนี้ค่ะ Brain Power คู่มือสมองดีนะคะ ซึ่งใหม่หวังว่าเนื้อหาในบทต่างๆเนี่ย ทุกๆคนจะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในแต่ละเดือนได้นะคะ เพราะว่าเนื้อหาก็มีความคลาสสิกเนาะ แล้วก็ยังทันยุคสมัยในปัจจุบันอยู่นะ ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะนานแล้ว ซึ่งเล่มนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะ สำหรับใครที่มีคอมเมนต์นะคะ หรือว่าอยากถามหรือว่าอยากให้รีวิวเล่มไหนต่อเนี่ย สามารถส่งเข้ามาได้ที่ใต้พอดแคสต์ด้านนี้ได้เลยนะคะ เราพบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ